สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลชะอำนะจ้า นี่พี่วัวจะพาทัวร์เที่ยวทะเลแล้ว ไปเลย ไปเลย โอ้โหไปเล่นน้ำแล้วนู่นหมู cow วัว cow วัว อีม้าลายก็มา zebra ม้าลาย โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา นี่โอ้จะได้เล่นน้ำแล้ว อาบน้ำให้เลย Elephant ช้าง elephant ช้าง ช้างก็จะไปเล่นน้ำ เดินทางไปเล่นน้ำ โอ้โห พี่ช้างก็หายไปไหนเนี่ย โอ้ยล้ม buffalo ควาย buffalo ควาย ควายสีแดงนะ สีแดงภาษาอังกฤษ red สีแดง Cow วัว cow วัว สีเขียว green สีเขียว Yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง Pink สีชมพู pink สีชมพู มอ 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 และนี่ก็ <laughs> สิงโตเปื้อนทราย Lion สิงโต lion สิงโต โจโจ้เต่า เต่าน้อยเราก็เปื้อนทรายนะ โจโจ้เต่า เดี๋ยวไปอาบน้ำกันดีกว่า ไปเล่นน้ำทะเลกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้โห